ไวตามิวนี่สั่งได้ทุกอย่างเลยค่ะแม่แม่
เอาปั่นปั่นปั่นเอาขาด้วยขาด้วยปั่นปั่นโอ้ยเอ้าบึ้ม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 
ตึง
สูงเว้ย
ไป
ไป
ไปเลยครับใส่เองเก็บเองครับ
ไปเก็บไป
ไปแล้วค่ะดูดู
เก็บไป
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสามขุนนะคะ วันนี้คุณพ่อมีเทรนใหม่มาอีกนะคะแม่แม่เทรนใหม่ของน้องขุนทองเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เอ
อ่า
โอ้มีหม้อด้วยมีหม้อทำเป็นหมวกทำเป็นมงกุฎด้วยนะคะ
สูง เอ้าเย้สูงเอ้ย action หน่อยดิขาด้วย
แอะ แอะ
เออฮึบ
วันนี้ไม่ไม่เป็นเป็นชุดคลุมผ้าสีดำค่ะ ในธีมของฮาโลวีนด้วยนะคะแม่แม่
เออ action รอสูงดีๆเอานี่เอายืนถ่ายรูปหน่อยเออสูง
แโอ้
สูงโอ้โห
โอ้ ท่าอะไรดูดูเขาจะโชว์ค่ะ
อ่ะ เก็บเอา
มีท่าอะไรมาโชว์
เอาเล่นกันหน่อย เอาเยอะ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 
โอ้นอน
ลมจะไหลแล้ว
ชุดนี้เป็นชุดนอนเหรอคะน้องขุนทอง มีเพื่อนมาด้วยนะคะนี่นะคะ อ่ะ ดูค่ะ หนูไม่มีอะไรมาโชว์เหรอลูก ใส่ชุดหล่อก็ต้องมีอะไรมาโชว์สิครับ
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เอามาโชว์หน่อยวันนี้มีรางวัลด้วยเด้อ
ไปไปลุกขึ้น เอามีรางวัลรางวัลรางวัลดี
มาโชว์มาโชว์
อ่ารางวัลดีรางวัลดีเอามาเล่นแล้ว โอ้ยชุดหลุดลุ่ยหมดแล้วดิ มามา
โอ้จะเอาขาเหยียบชุดเลย
เอาเอา
แน่แน่
มา มาเอานี่ ดีดี
อ่าเดี๋ยวจัดชุดให้คนรอก่อนนะคะ
อ่า นี่ครับ ชุดลอยเอา
สงสารคุณทอง
เอานี่ เออ เอา จับชุดก่อน อ่าเอาไวตามิลมาให้กินหน่อย เอาเต้นดิเอาเต้นหน่อยเลยเอายกหน่อยเอายกหน่อยเอาเต้นหน่อยเอ้ยโยโจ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 เอาดีดีดึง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 เอาดียกเลยดึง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 เออดึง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 เฮ้ย
ยกลังมาเลย เต้นก่อนตึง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  ตึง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  อ่ามีสายหัว เนื้อ ตึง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตึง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 ก็วันนี้วันนี้วันฮาโลวีนด้วยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา มา
Happy Halloween นะคะ
เอาสวัสด
เราก็มีไวตามิลด้วยนะคะโอ้
ี เออ
ดูเห็นไวตามิลนะคะขอบพระคุณไวตามิลจากแม่กุ๊กไก่ด้วยนะคะขอป้อนให้น้องขุนทองก่อนเลยจะนอนมาตรงนี้นะเนี่ย
โยโยกหน่อยโย แน่แน่โดนถุงข้าวเขาเด้อถุงข้าวเด้อ
แน่แน่แน่เขาเห็นถุงข้าวโอ้คานมาเลยค่ะโอ้ไม่ได้สั่งนะคะนี่
ข้าวเขาเด้อลูกเอ้ยถุงข้าวเด้อ เออ
แอะโอ้ย ขอบพระคุณไวตามิลจากแม่กุ๊กไก่ด้วยนะคะ
สูงยืนขึ้นหน่อยเอาโชว์หน่อยเอายืนขึ้นสูงสูงสูงยืนขึ้น เอายืนขึ้นเอาปันปันปันดิปันปันปัน
โอ้ดูขาที่ห้า
โอ้ยมาเร็ว ยิ้มรถก่อน ยิ้มรถก่อนครับอ่า
นี่ค่ะ นี่ก็อีกชุดนะคะ เป็นหม้อนึ่งข้าวนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงปุ๋ยเอาไว้ใส่ข้าว
ไปเอ้า
ตึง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 
เอาเอาโยกไป
โอ้ดูเอวดูเอว
เอวเออเติบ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  เอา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  เอาเอาเอาโยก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 
โอ้ ครับ
ครับดี
ครับ
ปั่นหน่อยแล้วยืนขึ้นปั่นหน่อยปั่นหน่อย
โอ้ไวตามิลนี่สั่งได้ทุกอย่างเลยค่ะแม่แม่
ปั่นโอ้ มาแล้ว
อ่า
เอามาเต้น เอามาเต้น สู้กันกับ น้องพัดหน่อยเร็ว อ้าว มาน้องพัดมา เต้นสู้กับคุณทองก่อนเอ้า ไปฟังแล้วเออ
โอ้ยย่ออีกแล้วของกินอย่างเดียวค่ะนู่นนู่น
เดี๋ยวนี่อ่ะเต้นสวยโยก โยกโยกโยกดิ
โอ้ย
เอาเต้นโยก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 
อ่ะตึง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 เนี่ย
ดีโยกไปโยกโอ้
ตึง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 ดูมือดูมือนู่นนู่นนู่น อ่า เห็นไวตามิลไม่ได้เลยค่ะ
เอาเจิมหัวให้ เจ้าขุนหม้อหน่อยนะ
เจ้าขุนหม้อ
เจิมหัวให้ขุนหม้อหน่อยเอาสูงหมดเคาะดิเคาะโป๊ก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 เคาะดิโป๊ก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 สูงหมดเคาะดิเคาะปล่อยเคาะเคาะโป๊ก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 เคาะดิเคาะโป๊กโป๊กเคาะเคาะโป๊ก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 
อ้าวเจิมหัวให้เรียนเก่งๆเพราะว่าจะเปิดเทอมแล้วนะคะ
อย่าขี้เกียจเรียนนะครับ
อย่า ขี้เกียจเรียน
ขี้เกียจเรียนไม่ได้
อ่าอ่าปากรออย่างเดียวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เสียงหวานค่ะ
ดูค่ะ
ขาชีดหน่อยเฮ้ยยัง
ทำท่า ทำท่าอะไร อ้าว
อ่า อ่า ตึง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 
ครบครบครบยังครบยัง
ตึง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 
เหลืออยู่อีกสองขวด
เหลืออีกสองขวดครับ
เดี๋ยวละก็จะแบ่งให้พี่แสนแล้วก็พี่ขุนด้วยนะคะ
มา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 เยอะ
ดูขาดูขายังเคลียร์ชุด
เอาสายก้นหน่อยสายตูดหน่อยสายตูดหน่อย
โอ้ย่ออย่างเดียวค่ะ
ตูดสายตูดสายตูดเอาสาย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  สาย
ตึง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 อะตึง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 ดูมือดูมือนะดูมือ
วึดดึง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 
แอะแอะแอะ
วึดวึดวึดดึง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 วึดวึด
อ่า
ครับเลย เสียงหวาน
ต้องกราบขอบพระคุณนะคะไวตามิลจากแม่กุ๊กไก่ด้วยนะคะ
ครับดี
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าบายทีนี้ เก็บเอาชุดด้วยเก็บเอาชุดด้วย
เก็บชุดเธอด้วย
เก็บมาเก็บมา ทองไม่เอาไม่เอาตัวนั้นไม่เอา
โอ้
มา
ไม่ใช่ให้เก็บขวดนึกว่าให้เก็บขวดนะคะ
ไปสูง
ไป
ไป
ไปเลยครับใส่เองเก็บเองครับ
ไปเก็บไป
ไปแล้วค่ะดู
เก็บไปดิ
ต้องกราบขอบพระคุณไวตามิลจากแม่กุ๊กไก่ด้วยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะนู่นไปแล้ว
มาเร็ว